อตาลันตาโรม่าเสมอกันไป สวัสดีแล้วกันนะครับมาพบกับนักเตะ .com กันอีกแล้ววันนี้เราก็จะไปกันที่อิตาลีนะครับหลังจากที่ไปเยือนลีกอื่นมาเยอะแล้วไปอิตาลีกันบ้างแล้วกันนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของอตาลันตาแล้วก็ทางด้านของโรม่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าความพร้อมของแต่ละทีมและผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเป็นใครกันบ้างนะครับไปกับนักเตะ .com กันเลยนะครับผมทางด้านของอตาลันตาของทางด้านกัสเปรินีกุนซือนะครับผมก็ตอนนี้จะยังไม่มีทางด้านของฮาเทบัวแล้วก็ลูเชลี่รวมถึงทางด้านของอเดโมราลุกมันด้วยนะครับที่บาดเจ็บ นะครับผมก็ที่เหลือก็ยังลงสนามกันได้ปกตินะครับผมส่วนทางด้านโรม่าของทางด้านของโคเซ่มูรินโญ่นะครับนี่ไปอยู่ที่ไหนก็แฟนบอลก็ค่อนข้างรักนะครับเพราะว่านำความสำเร็จไปสู่ทีมเยอะแยะมากมายนะครับมาดูโรม่ากันก่อนแล้วกันนะครับผม ล่าสุดนี่ก็ต้องในฟุตบอลยุโรปนะครับสำหรับยูโรปาลีกก็ต้องต่อเวลาเลยนะครับต้องเล่นช่วงทดเวลาต่อเวลาเลยเพื่อจะได้แบบว่ากว่าจะผ่านเฟยนูร์ดมาได้นะครับผม ส่วนเกมนี้ก็จะไม่มีทางด้านของคาสดอฟนะฮะที่บาดเจ็บแล้วก็ทางด้านของคริสมอลลิงแล้วก็ไวนันดุมนี่ยังต้อง เช็คความฟิตนะครับว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่า นะครับอตาลันต้าจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับก็จะเป็นทางด้านฮวนมุโซนะครับแล้วก็ทางด้านของราฟาเอลโตลอย ชิมซิตี้นะครับสกาวินี่ สปาคอสตานะครับมาเทนเดรอนนะครับแล้วก็เอดิซอนแล้วรวมถึงเมเล่คูฟไมเนอร์แล้วก็ซาปาต้าแล้วก็ลาสมุทฮอยลุนนะครับผมมาดูทางด้านโรม่ากันบ้างดีกว่านะครับว่าใครจะ ได้ลงสนามในค่ำคืนนี้กันบ้างนะครับน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผมก็สลับกันนิดนึงนะฮะอตาลันต้า 3-4-1-2 โรม่ามา 3-4-2-1 <laughs> ก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับผม ก็จะเป็นทางด้านของปาติซิโอนะครับแล้วก็มันชินี่อิบันเยสโจเลนเต้นะครับซาเลฟสกี้คิซันเต้นะครับเนมันยามาติชนาเอลชาลาวีนะครับแล้วก็ดีบาล่ารวมถึงเปเลกินี่แล้วก็แทมมี่ อับราฮัมนะครับดาวยิงตัวเก่งนะวันนี้ก็เตะกันที่จีวิสเตเดียมนะครับ สนามของอตาลันต้านะครับผู้ตัดสินก็เป็นทางด้านของอิราติ ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านนี่บทจะดีก็ดีนะบทจะเลวร้ายก็เลวร้ายเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ยัง ขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ยุโรปไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวานี่แหละครับแล้วก็ทางด้านโรม่านี่ก็ แหมจะบอกเป็นข่าวร้ายของโรม่าแต่ข่าวดีของยูเว่ไหมเพราะว่ายูเวนตุสนี่ได้แต้มคืนมา15แต้มนะครับผม ก็ทำให้อันดับของ ยูเว่นี่ขึ้นไปเบียดโรม่าล่วงลงมานะครับก็ ว่า มองแล้ว ด้วยความที่อตาลันต้าก็ เอาแน่นอนไม่ได้แล้วก็โรม่าก็ผมคิดว่ามีดีพอเพราะฉะนั้นน่าจะเจ้ากันไปเสมอกันไปนะครับสำหรับคู่นี้โรม่าไปเยือนแบบมีแต้มแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคก็เป็นทัศนะของผมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นักเตะ .com กันด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ